ไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel วันนี้เนี่ยผมจะมาทำอีกหนึ่งเมนูที่เป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะครับ แล้วก็เป็นเมนูของประเทศเพื่อนบ้านของเรานี่เอง นั่นก็คือเมนูปอเปี้ยะเวียดนามแบบสดนะครับ พร้อมสูตรน้ำจิ้มนะครับ แต่ว่าสูตรน้ำจิ้มนี้ผมคิดค้นขึ้นมาเองนะครับ เป็นสูตรน้ำจิ้มง่ายๆนะครับ แต่ต้องบอกว่ากินคู่กับปอเปี้ยะเวียดนามแล้วอร่อยมากๆนะครับ สูตรนี้เนี่ยเราจะใช้ผักสดนะครับที่หาซื้อได้ง่ายนะครับ เอามาม้วนนะครับ แล้วก็ใส่ไส้ต่างๆนะครับ พร้อมเทคนิคในการม้วนให้แน่นสวยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำนะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้เพื่อนๆในทุกวันพุธศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะครับว่าคลิปหน้าอยากให้ผมทำเมนูอะไร หรือว่าอยากให้ผมบอกเทคนิคในการเข้าครัวอะไรนะครับหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันก็ได้นะครับหรือว่าเพื่อนๆมีปัญหานะครับอยากสอบถามพูดคุยนะครับเกี่ยวกับสูตรอาหาร หรือว่าค้นหาสูตรอาหารไม่เจอนะครับก็สามารถเข้าไปที่ Facebook นะครับครัวบ้านสวนทวีนะครับแล้วก็ inbox มาหาผมได้โดยตรงนะครับเพื่อสอบถามปัญหานะครับหรือว่าสอบถามถึงเมนูอาหารนะครับหรือจะเข้ามาคอมเมนต์แนะนำก็ได้นะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกัน ไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันนะครับเริ่มจากอันนี้ผมจะทำตัวไข่เส้นก่อนนะครับวันนี้ผมจะเพิ่มตัวไข่เส้นเพื่อเพิ่มโปรตีนเข้าไปแล้วก็เพิ่มสีสันให้มันดูน่ารับประทานนะครับอ่ะอันนี้เป็นไข่ไก่นะครับไข่ไก่ธรรมดานะครับตีผสมน้ำนะครับ จากนั้นก็ตั้งกระทะนะครับแล้วก็ ใส่ลงไปได้เลยนะครับใช้ไฟกลางๆนะครับใส่ไปแล้วก็ค่อยๆล่อนไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นก็กลับนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องสวยมากก็ได้นะครับเดี๋ยวเราต้องเอาไปตัดเป็นเส้นอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนถัดไปนะครับซึ่งเป็นส่วนผสมของไส้นะครับอันแรกนะครับก็จะเป็นหมูยอนะครับอันนี้ผมหั่นเป็นแท่งแล้วก็เอาไปลวกนะครับถัดมาก็จะเป็นไข่เส้นนะครับที่เราเจียวไปเมื่อกี้นะครับก็ทิ้งไว้ให้มันเย็นแล้วก็มาหั่นเป็นเส้นแบบนี้นะครับถัดมาก็จะเป็นใบโหระพาครับเอาใบล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็เด็ดเป็นใบแบบนี้นะครับถัดมาก็จะเป็นใบสะระแหน่ครับผักชีฝรั่งนะครับหรือผักชีใบเลื่อยนะครับแครอทซอยเป็นเส้นนะครับแล้วก็แตงร้านนะครับเอาผ่านะครับแล้วก็เอาไส้ออกนะครับหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้นะครับสุดท้ายก็จะเป็นผักกาดหอมนะครับหรือว่าใครจะใช้เป็นผักสลัดพวก red oak green oak นะครับหรือว่าผักเอ่อผัก cos หรือว่า lettuce ก็ได้นะครับก็แล้วแต่ความชอบนะครับอันนี้ก็ไปล้างทำความสะอาดสะเด็ดน้ำให้แห้งนะครับและที่ขาดไม่ได้นะครับก็จะเป็นแผ่นปอเปี้ยะเวียดนามแบบนี้นะครับจะเป็นแผ่นแข็งๆแบบนี้นะครับ ก็หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ ว่าจะเลือกยี่ห้อไหนนะครับ จากนั้นก็ให้เราเตรียมถาดนะครับ ใส่น้ำเปล่ามานะครับเนี่ยเป็นน้ำเปล่าแบบน้ำกินของเรานะครับ อุณหภูมิห้องนะครับ จากนั้นก็นำแผ่นปอเปี๊ยะนะครับ แช่น้ำนะครับ อันนี้ให้เราใช้น้ำสะอาดนะครับ หรือว่าใช้น้ำต้มเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ให้มันเย็นนะครับ เพราะว่าตัวปอเปี๊ยะสดอันนี้เราจะกินแบบไม่ผ่านความร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องสะอาดนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะทำให้เกิดท้องเสียก็ได้นะครับ อันนี้พอเราแช่ไว้นะครับ แป๊บเดียวนะครับ มันจะ เริ่มนิ่มแล้วนะครับ ก็เอาขึ้นมานะครับ สะเด็ดน้ำนิดนึงนะครับ วางบนเขียงนะครับ พอวางบนเขียงอีกสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันจะนุ่มลงอีกนะครับ ให้เราเตรียมผักมาใส่ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ตัวผักเราก็เอามา วางนะครับ แบบนี้ อันนี้จะใส่อะไรก็แล้วแต่นะครับ ปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบนะครับ ผมจะเรียงนะครับ ใส่ผักกาดหอมนะครับ แตงกวานะครับ แครอท แล้วก็ตัวผักชีนะครับ อันนี้ก็ ใส่ลงไปได้เลยนะครับ ใบสะระแหน่นะครับ ตัวใบสะระแหน่นี้ก็จะช่วยเพิ่มความ สดชื่นนะครับ เวลากินไปแล้วมันก็จะรู้สึกสดชื่นนิดนึงนะ ใบโหระพานะครับ ใบโหระพาก็จะช่วยเพิ่มในเรื่องของกลิ่นนะครับ ทำให้เรากินแล้วแบบ ไม่รู้สึกเบื่อนะครับ จากนั้นผมก็จะใส่ หมูยอนะครับ ตัวหมูยออันนี้ก็เอ่อจะใส่อย่างอื่นก็ได้นะครับ จะใส่เป็นปูอัดนะครับ หรือว่าเปลี่ยนเป็นพวกกุ้งอะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่ความชอบนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยไข่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ม้วนนะ นี้อาจจะอันใหญ่นิดนึงนะครับ เพราะว่าผมใส่มันโพรกนะ แล้วก็ ม้วนนะครับ เวลาม้วนเราก็ ยัดยัดมันเข้าไปนะครับ เพราะว่าแผ่นแผ่นตัวแป้งปอเปี๊ยะนะครับ มันจะค่อนข้าง เหนียวนะครับ เวลาเราม้วนเราก็ บีบบีบอัดอัดมันนิดนึงนะครับ มันจะได้แน่นนะครับ แล้วเราก็ม้วนนะครับ เห็นไหม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เราก็ ตัดหัวตัดท้ายมันออกก่อนนะครับ ตัดเป็นชิ้นนะครับ ขนาดก็พอดีคำหรือว่าขนาดตามที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะครับ เห็นไหม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรียงนะครับนี่เรียงใส่จานไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็ไปจัดจานอีกทีนะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำในส่วนของน้ำจิ้มนะครับ ตัวแรกที่ต้องมีนะครับก็คือน้ำตาลทรายนะครับใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวหรือแดงก็ได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวน้ำส้มสายชูนะครับ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงนะครับเอ่อเอามาสับนะครับเอาเม็ดออกให้หมดนะครับ ถัดมาก็จะเป็นหอมแดงซอยครับหรือหอมแดงสับนะครับ แล้วก็กระเทียมสับนะครับอัตราส่วนนะครับหอมแดงสองส่วนนะครับพริกชี้ฟ้าแดงสองส่วนแล้วก็กระเทียมสับหนึ่งส่วนนะครับส่วนนี้เป็นสูตรง่ายๆนะครับไม่ต้องผ่านความร้อนมากนะครับ จากนั้นตัวน้ำตาลนะครับผมจะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำอุ่นนะครับ ประมาณสองช้อนนะครับใส่ไปแล้วก็คนให้ตัวน้ำตาลละลายนะครับ หรือใครจะใส่น้ำธรรมดานะครับแล้วก็นำไปเข้าไมโครเวฟก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องให้มันไม่ร้อนจัดนะครับถ้าเกิดว่าใส่ไมโครเวฟมาหรือว่าใส่น้ำร้อนนะครับหลังจากคนจนน้ำตาลละลายแบบนี้นะครับ ให้นำ น้ำส้มสายชูนะครับใส่ลงไปนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงนะครับหอมแดงซอยแล้วก็กระเทียมนะครับ ถามว่า สูตรนี้ใส่ไปเนี่ยจะมีกลิ่นน้ำส้มสายชูไหมอันนี้ผมบอกเลยนะครับว่าไม่มีนะครับเพราะว่าตัวหอมแดงนะครับกระเทียมแล้วก็พริกชี้ฟ้านะครับ จะช่วยดับกลิ่นของตัวน้ำส้มสายชูนะครับ ตัวนี้นะครับใครชอบความเผ็ดนะครับสับพริกขี้หนูหรือว่า พริกแดงใส่เพิ่มไปก็ได้นะครับก็จะช่วยเพิ่มความเผ็ดนะครับ หรือว่าใครจะทำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่อันนี้จะเป็นสูตรแบบเวียดนามนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ